ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้จะเป็นการตอบคำถามของนักเรียนจากโรงเรียนโนนไทย ที่ถามมาในโครงการ อบรมพัฒนาจิต สืบต่อจากที่ได้ตอบไว้ในวันก่อน นักเรียนถามว่าศาสนาของเนปาลคล้ายคลึงกับศาสนาพุทธไหมคะแตกต่างกันอย่างไร คือโลกเนี่ยนับถือศาสนา หลายๆศาสนาในแต่ละประเทศ แต่ยังมีศาสนาหนึ่งที่คนนับถือมาก เพราะประเทศเนปาลก็เหมือนกัน คนที่ศาสนาที่คนนับถือมากเนี่ยคือเนปาลเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆบนภูเขา พวกชาวเขานี่เขาอยู่กันเยอะ เพราะมันมีชนเผ่าอยู่เยอะมาก พื้นฐานทางสังคมมีความหลากหลายทางเศรษฐกิจทางสังคมทางวัฒนธรรมทางขนบธรรมเนียมประเพณี นะความเชื่อถือต่างๆนี่มีความหลากหลาย พอดีก็อยู่ใกล้ชิดกับอินเดีย ศาสนาฮินดูเนี่ยจะมากกว่าเพื่อน ในขณะเดียวกันพระพุทธศาสนาก็ ดำรงอยู่ณสถานที่นั้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล แต่ว่าปริมาณของคนเนี่ยไม่ค่อยมาก แล้วก็มีลัทธิเหมา พวกที่นับถือคริสต์ นับถือซิก นับถืออิสลาม นับถือผีสาง คือถ้าเราศึกษารายละเอียดเนี่ยสิ่งที่นับถือมันก็มากพอๆกันในประเทศไทยเนี่ย แต่ว่าในรายละเอียดมันจะต่างกันแม้แต่พุทธเนปาลกับพุทธของเรามันก็อาจจะแตกต่างกันในรายละเอียดแต่ไม่แตกต่างในเชิงเนื้อหา คือหมายความมามุ่งศึกษาประพฤติปฏิบัติพัฒนาตนไปตามโครงสร้างของ ไตรสิกขาหรือโครงสร้างของอริยสัจเช่นเดียวกัน ถามว่าทำตัวอย่างไรให้คนอื่นชอบ มันต้องคิดจากใจเรานะ เราชอบคนยังไง เราชอบคนรูปร่างหน้าตาอย่างไงนิสัยใจคอเป็นยังไง มีความประพฤติเป็นยังไงมีความรู้เป็นยังไงมีความคิดเป็นยังไงมีความสามารถเป็นยังไง มีคุณธรรมเป็นยังไง แล้วเราทำอย่างนั้นเนี่ย เราทำอย่างนั้นคนอื่นก็ชอบเรา เพราะจริงลักษณะชอบชังเนี่ยมันเป็นแนวความคิดแบบเอาใจเขาไม่ใส่ใจเรา หมายความว่าใครทำอะไรก็ตามเมื่อเขาทำแล้วเราไม่ชอบเนี่ย คนอื่นเขาไม่ชอบเหมือนกัน อย่าเรามองจากเกณฑ์ของศีลห้า เราไม่ชอบให้ใครฆ่าเราเราไม่ชอบให้ใครลักขโมยทรัพย์สินของเราเราไม่ชอบให้ใครล่วงเกินคู่ครองของเราเราไม่ชอบให้ใครโกหกหลอกลวงเรา เราไม่ชอบให้ใครบีบคั้นบังคับกะเกณฑ์ ชักชวนเราให้เสพสิ่งเสพติดให้โทษ วันถ้าเราทำกับคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเหมือนกัน ในขณะเดียวกันถ้ามีใครมีความเมตตาต่อเรา ก็เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบมีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่เรา แล้วก็ให้เคารพให้เกียรติยกย่องคู่ครองของเรา ไม่มีความคิดที่จะล่วงเกิน แล้วก็พูดจากับเราด้วยคำสัตย์คำจริงรักษาสัจจะ ก็มีสติในการทำในการพูด เราก็ชอบเขา ถ้าเราเป็นเขาก็ชอบเรา เพราะความชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันเป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึก ฝ่ายดีของคนหรืออาจจะฝ่ายต่ำก็ได้นะครับ เพราะไม่แน่บางคนก็ชอบโจรโจรชอบโจรพวกนักเลงการพนันชอบนักเลงการพนัน แต่พวกนั้นที่จริงก็ไม่ชอบกันจริง เขามองกันเป็นคู่ต่อสู้เป็นฝ่ายตรงกันข้าม แต่ต้องมีการต่อสู้มีการห้ำหั่นกัน ความคิดในแนวนี้เขาเรียกอัตตานังอุปมังกตวาคือทำตนเป็นอุปมา อย่างที่โบราณท่านสอนไว้เนี่ยคนจะงามงามน้ำใจใช้ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช้ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช้อยู่นานคน จะรวยรวยศีลทานใช้บ้านโต หมายความว่า ถ้าเราเจอคนที่มีน้ำใจงาม คนที่มี มัญญากิริยามัญญาเรียบร้อยสวยงาม แล้วคนที่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ย เราก็ชอบเราก็ชื่นชม ถ้าเราเป็นอย่างนั้น เขาก็ชอบเขาก็ชื่นชมก็ยินดีคือไม่ได้ ไปให้ความสำคัญแก่องค์ประกอบข้างนอก พูดง่ายว่าทำยังไงเราเป็นคนพูดดีคิดดีแล้วก็ทำดี ไอ้คิดดีเนี่ยใครก็ไม่รู้เราหรอก แต่เขาก็ดูจากการทำจากการพูด แต่เราพูดดีเราทำดี เราก็ชื่อว่าเป็นคนดี คนก็ชอบ คนอื่นก็เป็นอย่างนั้นเราก็ชอบ การทำตัว ให้ตัวเองเป็นหลักเนี่ยอย่าไป สนใจถึงบุคคลอื่น ทำตัวดีไว้แล้วใครจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร เราก็เป็นชีวิตที่มีค่า เป็นการเสริมค่าให้แก่ชีวิต ถามว่าความรักในโรงเรียนมีข้อดีข้อเสียยังไงถามว่ารักกันในฐานะอะไร รักกันระหว่างเพศนะฮะแล้วจนเลยเถิดไปจนมีเพศสัมพันธ์กันจนถึงกับสัมสอนในทางเพศ จนถึงกับทำสถิติการมีกิ๊กมาก มีเพื่อนมาก เปลี่ยนผู้หญิงผู้ชายไม่เลือกหน้า ไปจบลงที่การทำแท้งการแตกแยกการดับอนาคตตัวเองในทางการศึกษา เพราะความรักอย่างนั้นมันก็ ชวนกันลงเหว ชวนมาตกนรกอ่ะ แล้วเด็กวัยรุ่นเวลาเนี้ยมีความสัมสอนทางเพศสูงมาก สูงมากกว่าแต่ก่อนนะฮะ เพราะการสัมสอนทางเพศมันมีตลอดในสัตว์โลกเนี่ย เพียงแต่มากหรือน้อย เราได้ข่าวการทำแท้งสูง เราได้ข่าวการชุดฆ่าอนาจารข่มขืนกระทำชำเรา มาก เราได้ข่าวการที่ เด็กไปมั่วสุมกันในทางเพศผู้ใหญ่ไปมั่วสุมกันในทางเพศ ผู้ใหญ่ไปเปลี่ยนคู่ครองกัน อะไรต่างๆมากมายนะที่ภาษาทางสมัยใช้กันสมัยใหม่ นั้นเป็นเรื่องที่น่ากลัว เหล่านั้นที่จริงไม่ใช่ความรักแต่มันเป็นความใคร่ เป็นการกระหายหิวกระสันอยาก ในทางเพศ จนไม่สามารถควบคุมจิตใจที่เป็นมนุษย์ไว้ได้ที่เป็นคนไว้ได้ พฤติกรรมก็ออกมาอย่างคล้ายๆกับสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าเป็นความรักกันฉันเพื่อน ที่ร่วมหลักความคิดการร่วมกิจกรรมการร่วมผลประโยชน์การร่วมก้าวเดินกันไปสู่จุดหมายปลายทาง คือจบการศึกษามีหน้าที่การงานและเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน ช่วยเหลือกันเป็นเพื่อน เป็นคู่คิดมิตรคู่ใจกันที่จริงตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องผู้หญิงผู้ชายฮะ เพื่อนคือเพื่อนไง รักกันฉันเพื่อน ผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายกับผู้หญิงก็ได้ไม่ได้แปลกอะไรหรอก แต่ว่าให้หยุดอยู่ที่ความเป็นเพื่อน มีความเอื้ออาทรมีความห่วงใยกันมีการเอาใจใส่กันมีการดูแลกัน แต่ไม่ยุ่งเกี่ยวกันในเรื่องเพศ พูดง่ายๆว่าหยุดไว้เรื่องเดียวคืออย่าไปยุ่งเกี่ยวกันทางเพศ อย่างนี้เราดูแลกันได้เราช่วยเหลือกันได้ ช่วยติวกันได้ เพื่อนขาดแคลนค่าเล่าเรียนเราก็ช่วยเหลือได้ เกิดไม่มีปากกาดินสอเราก็ให้ของเราหรือให้หยิบยืมได้เป็นต้นนะ เป็นการรักกันอย่างนี้มันจะยั่งยืน มันจะถาวรมากกว่า ในขณะที่ทำรายการเนี่ย ได้ข่าวตัวหนังสือพิมพ์ลงข่าวถึงเด็กทำแท้งโดยวิธีเอาอะไรที่แขวนเสื้อเนี่ย เข้าไปสลายมดลูกข้างในนึกดูทำเองนะ มันจะปวดทุกข์ทรมานขนาดไหน ลูกตัวเองแท้ๆ มันความเป็นเพื่อนจึงไม่ได้อยู่ที่ การร่วมเพศกัน ความเป็นเพื่อนอยู่ที่มีความรักใคร่กัน ประพฤติกระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกัน แล้วก็ มุ่งอุปการะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อน แต่นี้เป็นไปเถิดจะเป็นหญิงก็หญิงชายก็ชายชายก็หญิงก็ได้ก็ไม่ว่าอะไรหญิงก็ชายก็ได้ ถามว่าเปรตหน้าตาเป็นยังไงเปรตก็คือเปรตชิงมีชีวิตในหน้าตามันเราพูดไม่ได้หรอกก็หน้าตามันก็เป็นอย่างที่เขาเป็นนะฮะ สัตว์เดรัจฉานหน้าตาก็ต่างกันมนุษย์มันก็หน้าตาต่างกันจะไปเอาอะไรเรื่องหน้าตาเนี่ยฮะ แต่ถามว่าสวยไม่สวยในความรู้สึกของเราก็ต้องไม่สวยแน่นอน แต่เปรตบางจำพวกเนี่ยมันสวยนะฮะเป็นเทพธิดาเป็นเทพบุตร เขาก็สรุปว่ามันก็แนวคนนี่แหละ หน้าตาก็แนวมนุษย์นี่แหละ เพราะว่าเปรตเนี่ยเป็นสัตว์โลกในกามาวจรภูมิ ส่วนสัตว์นรกกับเปรตกับอสุรกายเนี่ยหน้ามันก็แนวเดียวกับมนุษย์ เราคิดว่าสวยหรือไม่สวย ในความรู้สึกสะสมของคนไทยของคนเนี่ยฮะก็ว่าไม่สวย แต่ว่าในหมู่เขาเขาคิดยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เปรตเนี่ยเขาอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานเพราะหน้าตาเขาสบายไม่ได้หรอก แต่ก็คือหน้าตานะฮะ เราเห็นว่าตัวเปรตพวกอสุรกายพวก มนุษย์ สัตว์นรกเนี่ยสามารถจะยิ้มได้เลยครับ ในโอกาสที่บุญกุศลเขาเรียกว่ามีการอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วเขารับทราบเนี่ย แต่สุนัขยังยิ้มไม่ได้สัตว์เดรัจฉานยิ้มไม่ได้ แต่พวกนี้ที่จริงเขาก็ยิ้มได้ แต่สวยหรือไม่สวยมันก็พูดไม่ได้ ข้อต่อไปถามว่า ชีวิตเราจะดีขึ้นจะต้องไปตัวยังไง เรียนให้ดีนะฮะ เรียนให้ดีแล้วก็เรียนให้มาก แล้วก็ มีความฉลาด ลึกซึ้งในวิชาเหล่านั้น มีความคิดที่ดีคิดได้คิดดีคิดเป็น มีความสามารถดีทำงานได้ทำงานดีทำงานเป็นทำงานชอบ แล้วก็ ประพฤติได้ ประพฤติดี ประพฤติเป็นประพฤติชอบ ปฏิบัติตนเป็นคนดี พูดง่ายๆว่าให้มีความรู้ดีมีความประพฤติดี แต่คำสองคำมีความรู้ดีมีความประพฤติดี ตัวความรู้ก็ขยายเป็นความรู้ความคิดความสามารถ ความประพฤติก็กำกับ การใช้ความรู้ความคิดความสามารถ ให้ดำเนินไปตามครรลองแห่งศีลธรรม ชีวิตเราก็จะดีขึ้น เรารับผิดชอบชีวิตของเราด้วยตัวของเราเอง คนอื่นไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตเราได้หรอก จะดีจะชั่วจะเสื่อมจะเจริญจะสุขจะทุกข์มันก็อยู่ที่การกระทำของเรา เพราะสัตว์โลกนั้นจะเป็นไปตามกรรม ต้องฟังทำไม รายการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี